มพี่มีอะไรขายบ้างครับ
อ๋อ มีหมาป่ากับอาหารครับ
ฮะคืออะไรพี่
มันก็คือการที่เรากดสมัครสมาชิกช่อง NNEXT The Series ไง เปรียบเหมือนกับเราอ่ะเลี้ยงหมาป่าผู้น่ารักตัวนี้เห็นไหม แล้วก็ซื้ออาหารให้มันทุกๆเดือน
คือเลี้ยงแล้วได้อะไรอะพี่
เลี้ยงหมาป่าก็มีอาหารอยู่สองอัน ก็คือซื้อเนื้อไก่ สามสิบห้า บาทต่อเดือน สิ่งที่จะได้ก็คือ หนึ่ง อีโมจิพิเศษตอนดู stream สอง ได้หมาป่าน่ารักน่ารักตัวเนี้ยไปอยู่หลังชื่อช่องของตัวเอง ยิ่งเลี้ยงไปนานๆนะนะ หมาป่ามันก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ สาม ชื่อช่องของทุกคนที่เลี้ยงหมาป่าจะได้ออกในคลิปทุกคลิปเลยนะ และที่สำคัญอ่ะ พอพวกเราอ่ะช่วยกันสนับสนุนใช่ไหม หมาป่าตัวเนี้ยมันก็จะโตขึ้นแข็งแรงขึ้น มันก็ได้มีกำลังใจทำคลิปให้เราอ่ะดีขึ้น ทำให้คลิปมันสนุกขึ้นและนานขึ้นด้วย ช่วยๆกันอ่ะซื้อเนื้อไก่ให้หมาป่าเถอะ
เฮ้ยดีอะพี่แล้วเกิดว่าผมซื้อเนื้อสิงโตให้ล่ะหนึ่งร้อยบาทอะ
ถ้าเกิดว่าเราซื้อเนื้อสิงโตหนึ่งร้อยบาทให้มันใช่ไหม เราก็จะได้ทุกอย่างเลยที่พี่พูดมาเมื่อกี้ และสิ่งที่จะได้เพิ่มนั่นก็คือ เราจะได้ดูคลิปตอนพิเศษของหนังทุกเรื่อง อย่างเช่นถ้าเกิดว่าหนังเรื่องนี้มีทั้งหมดหกตอน แต่เราอะซื้อเนื้อสิงโตให้ เราก็จะได้ดูตอนที่เจ็ดเป็นตอนพิเศษที่จะมีเฉพาะคนที่ซื้อเนื้อสิงโตเท่านั้นที่จะได้ดู พี่ว่าช่วยๆกันเลี้ยงหมาป่าตัวนี้เถอะ ลองคิดดูดิ สามสิบห้า บาทต่อเดือน เท่ากับวันหนึ่งเก็บเงินไม่ถึงสองบาทเลยนะ แต่สิ่งที่ได้กลับมามันมากมายจริงๆ และเราอ่ะก็ได้ดูคลิปที่มันสนุกมากยิ่งขึ้น นานมากยิ่งขึ้น ไม่แน่นะ เผลอๆจะได้ดูคลิปหนังทุกวัน และก็วันหนึ่งอ่ะอาจจะได้ดูตอนละเป็น สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีก็ไม่รู้
โอเคพี่ว่าแต่แล้วผมจะซื้อยังไงอะ
วิธีการซื้อก็ง่ายๆเลย น้องแค่กดคำว่าสมัคร เสร็จปุ๊บอ่ะ น้องก็เลือกวิธีการชำระเงิน น้องจะเลือกวิธีการชำระเงินแบบให้หักเงินในมือถือก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ซิมเครือข่ายอะไรมันก็น่าจะขึ้นเครือข่ายนั้นอ่ะ อย่างของพี่ใช้ เอ ไอ เอส เห็นไหมมันก็ขึ้น เอ ไอ เอส เราก็แค่เติมเงินเข้าไปในเบอร์ของเรา เสร็จปุ๊บเราก็กดที่ เอ ไอ เอส แล้วก็กดซื้อได้เลย หรือว่าถ้าเกิดน้องมีเงินใน True Wallet อ่ะ น้องก็สามารถจ่ายผ่าน True Wallet ก็ได้ เพียงน้องนะกดที่ตรงนี้เลย บัตรเครดิต เสร็จปุ๊บน้องก็กรอกข้อมูลให้ครบนะ ถ้าเกิดไม่รู้ว่าไปดูข้อมูลจากไหน น้องก็พับแล้วเข้าไปที่แอป True Wallet ก่อน อ่า พอน้องเติมเงินเข้าแอป True Wallet ของน้องเสร็จแล้วใช่ไหม น้องก็กดที่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็กดดูบัตร อ่า พอใส่เรียบร้อยแล้ว น้องก็กดซื้อได้เลยแค่นี้แหละ
เฮ้ยโอเคเลยพี่ผมสัญญาเลยว่าผมจะเลี้ยงหมาป่าตัวนี้ให้ดีจะเลี้ยงมันทุกเดือนเลยงั้นผมเอาเนื้อสิงโตให้มันเลยดีกว่าพี่
โอเคได้เลยครับน้อง